ลุ้นสาวไทยหากชนะได้จะส่งผลดีต่อทีม 2 ข้อ ลุ้นหากนักตบสาวไทยเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ได้สำเร็จจะส่งผลดีต่อทีม 2 ข้อ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 FIVB Volleyball Women's World Championship ที่เนเธอร์แลนด์ นัดแรกของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติตุรกีด้วยสกอร์ 3-2 เซต ประเดิมทัวร์นาเมนต์ใหม่ได้สวยงาม โดยนัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์วันที่ 28 กันยายน 65 เวลา 1:30 น.หรือคืนวันที่ 27 กันยายน ต่อ 28 กันยายน และหากนักตบสาวไทยเอาชนะในเกมนี้ได้สำเร็จจะส่งผลดีต่อทีมถึง 2 ข้อ 1. อันดับโลกเพิ่มขึ้น ทีมชาติไทยจะแซงโปแลนด์ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 13 ของโลก โดยตอนนี้ไทยอันดับ 14 มีคะแนน 116 คะแนน ส่วนโปแลนด์อันดับ 13 มี 219 คะแนน ห่างกันแค่ 3 คะแนน ไทยชนะได้แต้มเพิ่ม ขณะที่โปแลนด์คะแนนจะลดลง 2. โอกาสเข้ารอบ 2 มากขึ้น ทีมชาติไทยจะมีคะแนนแซงโปแลนด์ขึ้นไปอยู่อันดับ 2 ไม่ว่าจะชนะ 3-1 หรือ 3-2 เซต โอกาสเข้ารอบจะมีมากขึ้นทันที เพราะโปรแกรมที่เหลือจะเจอกับอีก 3 ทีม หนักสุดเป็นสาธารณรัฐโดมินิกันอันดับ 8 ของโลก ส่วนอีก 2 ทีม สาวไทยมีโอกาสผ่านได้วัดจากฟอร์มในการเล่นเวลานี้ โครเอเชียอันดับ 20 ของโลก เกาหลีใต้อันดับ 24 ของโลก โดยรอบ 2 จะเอา 4 ทีมเข้าไปแข่งขัน